รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
และเชียร์ยังอยู่ที่เชียงใหม่ค่ะคุณผู้ชม แม่กำลังทำอะไรเอ่ยตอนนี้
กำลังลอกเส้นใยกัญชงค่ะ
ตอนนี้นะคะ ดอกมะกะเล็ดกำลังแบบ ขึ้นได้อย่างสวยงามมากๆเลย สวยๆฟินๆแบบนี้นะคะ
สนับสนุนโดย
ลูกชิ้นเนื้อโกเด้งและลูกชิ้นหมูโฮเด้ง The Walk Community 24 ชั่วโมงช็อปชิมครบใกล้ๆบ้านย่านเกษตรนวมินทร์
อยากให้ทุกคนได้มีโอกาสมาร่วมสนุกนะคะ กับกิจกรรมของ One Day Special ค่ะ ทุกสัปดาห์เราจะมีแจกดีลดีดีลเด็ด ๆ อย่างแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่พักเป็นร้านอาหารนะคะ ของดีเรามีดีลที่ดีมาฝากทุกคนอยู่แล้วค่ะ ถ่ายรูปตัวเองนะคะ ขณะรับชมรายการแบบนี้นะคะ ส่งคำตอบพร้อมกับรูปของคุณมาที่แฟนเพจ Facebook One Day Special ค่ะ ทุกสัปดาห์เราแจกดีลเด็ดอย่างแน่นอนเลยนะคะ ติดตาม One Day Special ทุกวันเสาร์บ่ายโมงตรงนะคะ ทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 จ้ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม One Day Special กับเชียร์ ฑิฆัมพรมาแล้ว ทุกบ่ายโมงตรงวันเสาร์แบบนี้นะคะ ทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 เจอกันแน่นอน และเชียร์ยังอยู่ที่เชียงใหม่ค่ะคุณผู้ชม กับหมู่บ้านม้งแม่สาน้อยนะคะ ต้องบอกว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเราพาไปไร่ต้นกัญชงกันแล้ว แต่ว่าสิ่งที่วิเศษกว่านั้นจากต้นกัญชงมาเป็นเสื้อต่างๆ จะทำได้ยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก่อนอื่นต้องบอกว่าขอบคุณมาก ๆ เลยสำหรับสถาบันส่งเสริมศิลปหัตถกรรมไทยองค์การมหาชนหรือว่าศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ที่ทำให้เชียร์ได้มีโอกาสรู้ข้อมูลว่าจุดไหนที่เชียร์จะมาสัมผัสประสบการณ์ที่เรียนรู้ถึงภูมิปัญญา แล้วก็การท่องเที่ยวได้อย่างยั่งยืนแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าว่า สิ่งที่เชียร์บอกจากต้นกัญชง มาเป็นเส้นใยกัญชงทำได้ยังไง เจ๋งขนาดไหนตามมาค่ะ เจอแล้วแม่ธัญพรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้เจอกันครั้งนี้นี่พาเพื่อนๆในหมู่บ้านมาเต็มเลยแม่กำลังทำอะไรเอ่ยตอนนี้
กำลังลอกเส้นใยกัญชงค่ะ
เดี๋ยวนะแม่คือต้นเนี่ยเราตัดมา แล้วเราเอามาทำอย่างนี้ได้เลยไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ เราตัดมาเราก็ต้องเอามาตากให้แห้งก่อน ใช้เวลาสักอาทิตย์กว่าหรือว่า2
อ๋อไปตากก่อน โอ
อาทิตย์ถึงจะได้ลอก
้ ค่ะ ซึ่งจะลอกเป็นเส้นแบบนี้เสร็จปุ๊บ
เราจะดึงมาอย่างนี้สักหลายๆต้นมาเราก็เอามาจับมาถืออย่างนี้
อือฮึ
ดึงออก
อ๋
ดึง เราก็จะทำให้อยู่เป็น
เขาเรียกว่าการทำอะไรแม่ถักเหรอคะ
ไม่ค่ะเราทำเพื่อไม่ให้ยุ่งค่ะไม่ให้พันกัน
อ๋อไม่ให้พันกัน
ใช่เส้นใยเนี่ยเหนียวมาก
อ่ะฮะ เหนียวมากเหรอแม่เหนียวขนาดไหน
ค่ะ ดึงเลยค่ะ
อุ้ย โอ้โหดู
โอ้ไม่ค่ะ เดี๋ยวมือขาดเดี๋ยวมือขาด
เส้นจะไม่ขาดมือจะขาด
หลังจากได้นี้แล้วก็เอาไปตาม
นี่ ตำเพื่ออะไรคะ
เพื่อให้นิ่มค่ะ
เพื่อให้เส้นมันนิ่มลง
ใช่ค่ะ
อันนี้นี่คือเป็นภูมิปัญญาของชนเผ่าม้งเลยใช่ไหมคะ
เป็น ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ตำนานไหมแม่
ตามสักครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงคะอ๋อ
ค่ะ เป็นตัวนี้ค่ะ
เป็นอย่างนี้โอ้นี่มันแห้งเลยนะแม่เนาะ
ค่ะ
แล้วพอเป็นอย่างนี้
แล้วเอามาต่อ
ต่อคือยังไงคะตอนนี้เหมือนเขาจะพันแล้วเพื่อต่อยหนูแล้วแหละหนูว่า
คือ ทุกเส้นเนี่ยเราจะเอาหัวอย่างนี้ค่ะเอาหัวมาต่อกับหัว
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ
เอาปลายมาต่อกับปลายเพื่อให้เส้นจะได้เส้นที่ยาวที่สุด
ค่ะ อ๋อ
หลังจากที่ต่อเสร็จอะค่ะจะเป็นตัวนี้
แบบนี้
เราจะเอาตัวนี้ไปแช่น้ำ
ค่ะ
แช่น้ำเสร็จแล้วก็จะเอามาเป็นตัวนี้แล้วก็ปั่นเลยค่ะ
โอ้โห เดี๋ยวต้องบอกว่านี่ต้องใช้ความชำนาญมากเลยนะเพราะว่าเห็นไหมคะว่าตรงเท้าเนี่ยเขาก็ต้องใช้สองเท้าปั่นมือก็ต้องคือสองมือสองเท้าใช้หมดเลยอะ
ใช่ค่ะ ค่ะใช้สองมือสองเท้าหมดเลยค่ะ
เดี๋ยวก่อนพอเราปั่นตรงนี้เสร็จแล้วเราจะเอาไปทำอะไรต่อคะ
เอาไปเครื่องกากบาทค่ะ
ขึ้นกากบาท
ใช่ค่ะเพื่อเราเอาไปซัดแล้วจะไม่ต้องยุ่งกันเวลาเราเสาจะได้เสาง่ายๆ
โอ้โห นี่เหรอแม่ไปขึงกากบาทอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะเราจะทำเพื่อตัวนี้แหละค่ะเราจะทำเป็นอันนี้เราเรียกกันว่าเป็นตาตัวนี้นะคะเป็นเพื่อเราจะเอาเส้นได้มา
ไหนดูสิ เป็นตา ค่ะ
คั่นไว้ตรงนี้
ค่ะ
เราจะเอาไปซัดเอาไปต้มเอาไปรีดยังไงก็ได้เพื่อไม่ต้องให้พันกันค่ะ
โอ้นี่ก็คือจะได้เส้นไหมมาต้องเอาไปตากเอาไปทำอะไรอีกไหมคะแม่
เราต้องเอาไปต้มก่อน
เอาไปต้มเนาะ
ค่ะขั้นตอนการต้มก็ใช้เวลาประมาณเกือบ30 ชั่วโมง
โอ้โห เราเห็นกรรมวิธีแล้วแม่ไม่ว่าจะเป็นจากต้นกัญชงมาเป็นเส้นใยไหมกัญชงตรงนี้แล้วจะไปทอต่ออีก
ค่ะ
หนูเริ่มหิวแล้วแม่จ๋า
ค่ะ
แม่มีอาหารม้งอะไรที่อยากให้หนูได้ลิ้มรสบ้างไหมคะ
มีค่ะ
แม่ลงมือเองเลยนะ
ค่ะ
โอเคได้ค่ะ เอาล่ะตอนนี้
มาแล้วจ้าน้องเชียม
กับข้าว จ้าแม่
จ้า
นี่แม่หนูแอบคุยกับพ่อนอกรอบนะพ่อบอกว่าเวลาที่แบบมีแขกมาเยี่ยมอะไรเงี้ยจะมีการต้มไก่สมุนไพรให้ทานใช่ไหมคะ
ค่ะไก่ดำนะคะ
ไก่ดำแล้วก็
ค่ะต้มสมุนไพรดั้งเดิมของแม่เขานะคะ
ของเผ่าม้งเลย
ใช่ค่ะ
แต่อีกหนึ่งไฮไลท์คุณผู้ชมน้ำพริกม้งความพิเศษของน้ำพริกคือยังไงคะ
คือ
หอมอะ
เราจะมีหอมชนิดหนึ่งที่ไม่มีขายตามท้องตลาดเอามาใส่ข้างในด้วยค่ะ
ค่ะแม่ขอบคุณสำหรับอาหารมื้อนี้มากๆ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
แต่ แม่จ๋าแม่ยังต้องอยู่กับหนูนะเพราะว่าการเขียนลายด้วยเทียนเนี่ยแม่ยังไม่ได้บอกหนูนะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันในครั้งหน้านะแม่ค่ะ
ได้ค่ะแต่เดี๋ยวนี้คือแม่ขอตัวไปทำอาหารต่อนะคะ
โอเคได้เดี๋ยวให้คุณแม่ไปทำกับข้าวก่อนขอบคุณค่ะตั้งใจทำให้ขนาดนี้เดี๋ยวเรามาชิมฝีมือกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะค่ะ
กะหล่ำกรอบมากกรอบหวานผักกรอบอร่อยมากหวานธรรมชาติมากต้มนี่ดีกว่าของเผ่าชาวม้งเนี่ยเวลามีใครมาเยี่ยมเยือนที่บ้านเนี่ยนะคะเขาจะต้มไก่อันนี้ให้กินค่ะ อร่อยอ่ะไม่ปรุงเยอะนะแต่สมุนไพรอะไรต่างๆหอมแล้วคือเนื้อไก่เนี่ยไม่เหนียวเกินไปอร่อยอ่ะอร่อยจริงๆน้ำพริกด้วยน้ำพริก อาหารคือเขาจะรู้เลยว่าไม่ได้ปรุงเยอะแต่ดึงรสชาติวัตถุดิบจากธรรมชาติอร่อยอ่ะฟินมากๆเลยนะคะเดี๋ยวขอก่อนที่จะไปเก็บงานตรงนี้ให้เรียบร้อยนะคะจะบอกว่าสัปดาห์หน้าคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าวิธีการเขียนลายบนผ้าด้วยเทียนเนี่ยเขาทำกันยังไงนะคะแต่สำหรับวันนี้เชียร์ก็ต้องขอขอบคุณค่ะสถาบันส่งเสริมศิลปะหัตถกรรมไทยองค์การมหาชนหรือว่าศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะส่วนช่วงหน้าอย่าเพิ่งไปไหนนะคะเชียงใหม่มีความพิเศษอีกเยอะเลยพักแป๊บเดียวจ้า
ยกระดับความพรีเมียมกับบุฟเฟ่ชาบูสไตล์ไต้หวันที่ชูชาบู อร่อยมากยิ่งขึ้น ด้วยวิธีสไลด์เนื้อแบบพิเศษจนได้เนื้อชู 0.6 ที่นุ่มละมุนลิ้นจนหยุดกินไม่ได้ ให้คุณอิ่มคุ้มแบบไม่จำกัดจำนวนคำเอาใจคนรักชาบูแล้ววันนี้ ที่ชูชาบูทั้ง 3 สาขา
สนับสนุนโดยให้ผิวดูอ่อนกว่าวัยด้วยเซรั่มคริสตา
กระทะเหลี่ยมเพชรลื่น ร้อนไว ใช้ได้ทุกเตาโคลิคิงรุ่นใหม่ล่าสุด Diamond X Series
เปลี่ยนบรรยากาศจากหมู่บ้านม้งแม่สาน้อยนะคะ มาอยู่ที่นี่เลยป้างหัวค่ะคุณผู้ชม นี่เห็นไหม ตอนนี้นะคะ ดอกมะกะเล็ดกำลังแบบ ขึ้นได้อย่างสวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็มาถ่ายรูปนะคะ มาชมดอกไม้นี่คุณผู้ชมดูสิ สวยๆ ฟินๆ แบบนี้นะคะ และเห็นบอกว่าที่นี่เนี่ยไม่ได้มีแค่วิวทิวทัศน์ที่เป็นในส่วนของดอกไม้อย่างเดียว มีสวนส้มด้วยจ้า เราจะไปเที่ยวในสวนนี้กันให้สนุกสนานถ่ายรูปกันให้เพลินไปเลยค่ะ ไปเลย สดชื่นจริงๆนะคะ คุณผู้ชมนี่ม่อนแจ่มนะคะเนี่ยแต่ว่าช่วงนี้ที่เรามาเนี่ยก็คือดอกไม้เขาก็จะบานสวยแหละอาจจะต้องเช็คนิดนึงนะถ้าคุณมาแล้วอ้าวไม่เห็นเหมือนที่เรามาถ่ายเลยเช็คสภาพอากาศเช็คกับว่าระยะเวลาในการบานของดอกไม้เนี่ยมันช่วงไหนด้วยนะคะ แต่ถ้าเราจะเอา prop เอาอะไรมาถ่ายรูปสวยๆก็ได้เลยนะคะ สวยมากที่นี่ถ่ายรูปสวยมากจริงๆ อีกหนึ่งไฮไลท์ตรงนี้เลยค่ะคุณผู้ชมจะเป็นสะพานไม้ไผ่ยาวลงไปเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งเมื่อกี้สีออกม่วงๆตรงนี้จะเป็นในส่วนของต้นส้มมันเป็นแบบเขาเหมือนเป็นบรรยากาศสวนส้มอะเนาะซึ่งนะคะข้อดีนอกจากถ่ายรูปสวยนะถ้าหน้าส้มจริงๆนะคะ เราสามารถที่จะเก็บไปนะไปชั่งกิโลแล้วก็ซื้อกลับบ้านไปได้เลย อีกสักเดือนนึงก็ถึงหน้าของเขาแล้วนะคะเนี่ยเราก็จะได้มาเก็บกันสดๆกินสดๆจากต้นนี่เชื่อว่าฟินมากนะ โอ้โห ถ่ายรูปกันสนุกเลยคุณผู้ชมคะ จะบอกว่านี่เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่เชียร์ว่าน่ามามากๆเลยนะคะสำหรับถ้าคุณมาเชียงใหม่ขึ้นมาม่อนแจ่ม โอ้โห ถ่ายรูปตรงนี้เนี่ยมีทั้งมุมสวนส้มมุมดอกไม้สวยงามเยอะแยะมากมาย แต่ช่วงหน้าคุณผู้ชมคะเชียร์มีอีกหนึ่งไฮไลท์เหมือนกัน มาดูสิคะว่าเชียร์จะพาไปที่ไหนกันต่อ อยู่กับเชียร์กับ One Day Special นะคะ เดี๋ยวกลับมาค่ะ
สนับสนุนโดยให้ผิวดูอ่อนกว่าวัยด้วยเซรั่มคริสตา
ชูชาบูบุฟเฟ่ชาบูเกรดพรีเมียม อร่อยไม่จำกัดจำนวนคำ
กลับมาอยู่กับ One Day Special กันต่อนะคะ ช่วงนี้เชียร์ขอวาร์ปจากเชียงใหม่มาที่กรุงเทพกันบ้าง เชียร์จะพาทุกคนมาที่ย่านเสาชิงช้า กับบรรยากาศแบบ tropical แถมเรายังมีเจ้าถิ่นฝั่งพระนคร รอต้อนรับเราอยู่ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะคุณพี่ สวัสดีค่ะนี่ค่ะ พี่เข็มนั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม บอกเลยค่ะว่าเดินเข้ามาในซอยเนี่ยนะจะแบบไม่รู้เลยค่ะว่าตรงนี้ซ่อนอยู่มีอะไรน่าตื่นตาตื่นใจขนาดนี้ค่ะ
ใช่
เข้ามาเนี่ยความรู้สึกแรกเลยคือ ตื่นตาตื่นใจตกใจแบบสวยมาก
แล้วจะบอกว่าเชียร์นะ เป็นแฟนคลับนายอ้วนเย็นตาโฟ แล้วขับผ่านไม่รู้เลยว่าตรงนี้เนี่ย มีร้านคาเฟ่น่ารักน่ารักที่ซ่อนตัวอยู่ในโรงแรมอีก รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างเรียกเราเข้าไปแล้วค่ะพี่ค่ะ
ใช่แล้วเดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของดีไหม
ไปดูกันนะคะ
อะ
กับร้านนี้ค่ะ ไปเลยค่ะ มันอยู่คนละที่เลย
ใช่ไหมอ้าวเจ้าของร้านอยู่ไหนอะอ๋อนี่ค่ะคนนี้
หน้าตาดีสุดคือสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 คุณเบนซ์ค่ะเจ้าของร้าน
สวัสดี
อ้าวเดี๋ยวนะเมื่อกี้ตอนซ้อมสวัสดีพี่เข็มไม่ได้ซ้อมท่านี้นะคะพี่
ฉันเกรงใจคุณผู้ชมอะค่ะ
คุณเบ้นอยากเห็นค่ะ
เมื่อกี้เหรอเมื่อกี้ทำอย่างนี้ค่ะคุณเบนซ์ค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่น่าเชื่อคุณผู้ชมค่ะ คุณเบ้นก็ทำท่านี้เหมือนกัน
อย่าเลยค่ะ หลังไม่ค่อยดี
คุณเบ้นค่ะร้านนี้จริงๆแล้วมีชื่อว่า
ค่ะ ชื่อว่า Bite and Bond ค่ะ
Bite and Bond Cafe
Bite and ใช่ค่ะ
แต่ซ่อนตัวอยู่ใน Double B Hostel
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนะคะเขาก็บอกว่าตึกนี้เป็นตึกเช่าพระเก่า
คือจริงๆเป็นตึกที่จอดรถที่บ้านค่ะ แต่ว่าชั้น2
ค่ะ
3เนี่ยจะเป็นที่เก็บพระของที่บ้านค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เราจินตนาการถึงตึกเก่าไม่ออกเลยพี่เข็ม
ที่จะ ใช่
เพราะว่านี่ดีไซน์ใหม่หมดเลย
คือสวยมาก
ใช่ค่ะ แค่เก็บกำแพงเก่าเอาไว้ค่ะ ส่วนข้างในก็คือจัดใหม่หมดเลย
ทำตามหลักฮวงจุ้ยด้วย ยังไงคะคุณเบนซ์คะ
ถ้าที่สังเกตนะคะทุกอย่างมันจะเป็นโค้งเป็นมนหมดเลยค่ะก็จะเป็นกลมๆอะไรเงี้ยเพราะว่าศาสตร์คนจีนเขาจะมีความเชื่อว่าห้ามมีอะไรแหลมๆมันจะทิ่มแทงอะไรเงี้ยเราก็ต้องทำทุกอย่างให้เป็นศาสตร์แบบจีน
ค่ะ อ๋อ
ฟาสาดนี่คือทำจากไม้เลยเหรอคะ
ถ้าตรงโซนนู้นจะเป็นจากไม้จริงค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นพาสวูด
เข้ามาเนี่ยตะลึงในความที่แบบเฮ้ยนึกว่ามีคอนโดอยู่ข้างในอะ
จริง จริง คือเชียร์นะผ่านตรงนี้บ่อยอะไม่สามารถจินตนาการได้เลยว่าเข้ามาแล้วตรงนี้มันจะเปิดโล่งกว้างขนาดนี้
สวยมาก
ภาพของการดีไซน์เนี่ยชัดเจนแล้วเมื่อไหร่ภาพของเราจะชัดเจนคะคุณเบนซ์
ค่ะ
เงียบเลยอะไปดีกว่า ไปดีกว่า คุณเบนซ์มีอะไรกินไหมคะ แก้เขินหน่อย เมนูที่ปกติแล้วคนมาสั่งจะมีทั้งเครื่องดื่มและขนมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มีประมาณยังไงบ้างเดี๋ยวจัดให้เราชิมหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ ก็จะมี Bite and Bond ค่ะ จริงๆ คอนเซปต์อะเราอยากทำเป็นกาแฟราดบนไอศครีมกะทิ แต่ด้วยความที่ไอศครีมกะทิเนี่ยการเก็บเนี่ยมันค่อนข้างยาก
ค่ะ
เราก็เลยมีการปรับเปลี่ยน เพื่อให้มีกาแฟมีกลิ่นมะพร้าวอ่อนๆ แล้วก็โรยด้วยถั่วลิสง
น่ากินจังเลย
แต่ว่าพูดถึงคาเฟ่ตอนนี้เป็น soft opening อยู่แล้วโฮสเทลล่ะคะเปิดมานานหรือยังเปิดพฤศจิกา
ใช่ค่ะยังเป็น soft opening เปิดพฤศจิเลยค่ะ
คุณเบนคะฝากร้านนี่ค่ะ
ค่ะ
จะติดต่อยังไงหรือมายังไงได้คะสำหรับที่นี่
ได้ค่ะก็ฝากร้าน Bite and Bond ด้วยนะคะร้านจะอยู่ข้างๆนายอ้วนเย็นตาโฟค่ะหรือสามารถจอดรถได้ที่เจปาร์คเสาชิงช้านะคะเดินมาประมาณ3นาทีค่ะติดต่อตอนนี้จะเป็นเบอร์โทรศัพท์ค่ะ02ค่ะ224
ค่ะ
6954ค่ะ
เอาล่ะแต่พี่เดี๋ยวเราจะไปนั่งทานขนมกับเครื่องดื่มอร่อยๆ เดี๋ยวฝากคุณเบนจัดให้หน่อยนะคะขอบคุณ
ได้เลยค่ะยินดี
ได้ค่ะขอบคุณ
มากค่
ค่ะขอบคุณ
ค่ะ
ะ
ค่ะ
ไม่ใช่แค่สถานที่ที่พี่เลือกได้อย่างสุดยอดนะคะ
ใช่ไหมคะ
อาหารขนมเครื่องดื่ม ที่นี่ก็สุดยอดไม่แพ้กัน อันนี้ค่ะเขาบอกว่าเป็น signature นะคะ Bite and Bond เป็นกาแฟแล้วก็ข้างบนมีความกรุกกริกเป็นอะไรพิเศษของเขานะคะ แล้วก็มีอันนี้นะคะ ลิ้นจี่โมจิโต้นะคะ เป็นลาเต้ร้อนนะคะ เป็นรูปนกฮัมมิงเบิร์ดอยู่ข้างบนนะคะ แล้วก็ข้างๆพี่เข็มเลยเปรี้ยวซ่า
ค่ะ ยูสุ sparkling
ใช่แล้วค่ะพี่นะคะ
สดชื่นเดินมาร้อนๆแบบนี้นะคะ
ที่สุดเลยนะคะ แต่ว่าขนมเค้กก็น่ากินไม่แพ้กันนะคะ มีบานอฟฟี่ มี red velvet แล้วก็มีสตรอเบอรี่ shortcake นะคะ
สวยงามมาก
พี่เข็มอยากจะเอาเครื่องดื่มแก้วไหนคะจะให้พี่เลือกก่อนเลย
พี่เข็มนี้พี่เข็มเลือกมาแล้วยูสุนี่เพราะว่าสดชื่นค่ะอากาศร้อนๆแบบนี้
อันนี้เลยเหรอคะ เรื่องศิลป์เนี่ยเห็นบอกว่าพี่เข็มคือความสามารถพิเศษในเรื่องลายเส้นมากเลยใช่ไหมพี่
จริงๆชอบวาดการ์ตูนลายเส้นชอบวาดแมวที่บ้านชอบวาดนู่นนี่นั่นเพราะว่าแบบว่าคลายเครียดไงประมาณนั้น
อ่ะฮะ ถ้าอย่างนั้นวันนี้เชียร์ขอรูปภาพ special สำหรับแฟนๆ One Day Special
จริงเหรอแต่จะเอาอะไรดีล่ะ
เอางี้เพื่อให้
วาดแมวให้ละกันเอาแมวอ้วนๆ
พี่เข็มไม่เสียแรงเดี๋ยวระหว่างพี่ว่าเชียร์กินรอแล้วกันพี่ คุณผู้ชมคะเชียร์ยังไม่ทันจะจิบเลย และกินได้แค่กล้วยชิ้นเดียวเท่านั้น คุณพี่เขามาเสร็จเป็นภาพ โอ้โหอธิบายหน่อยค่ะ
นี่จะบอกว่านี้แมวที่บ้านนี่อ้วนมากไขมันที่คอนี่นะเป็นตับที่วาดเส้นๆนี่คือไขมันทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็วาดเป็นแบบ
อ่าฮะ
signature นะคะเป็นลาเต้ของที่นี่
ละเอียดมาก
ก็เขียนให้ด้วย Bite and Bond ดีไหมจะวาดประมาณนี้วาดตัวเองวาดคนเดินไปเดินมาอะไรแบบนี้
ค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะพี่สิ่งที่เชียร์มองเพลินไม่ใช่แค่แมวนะ เชียร์มองหน้าพี่เพลินมากเลย
ทำไมอ่ะ
ไม่พี่แบบมองใกล้ๆแบบเอาจริงๆนะแบบตั้งใจมองคือแบบพี่ดูแลผิวพรรณดีมากเลยนะ
จริงเหรอคะ
จริงๆ
เชียร์ชม
เชียร์ต้องชมพี่ไม่ใช่สวยแค่ลายเส้น ใบหน้าพี่ตรงนี้
จริงๆอ่ะกว่าจะถึงวันนี้
ค่ะ
ผ่านความแก่ความกลัวแก่ความเครียดมาเยอะแยะมากพี่เอ็มถามเชียร์ก่อนเชียร์กลัวแก่ปะ
ค่ะพี่ วิกลัวสิใครไม่กลัวแก่ ทุกคนกลัวหมดนะพี่นะ
เพราะทำไมรู้ไหมเวลาเนี่ยนะแต่ละปีแต่ละปีนะคะมันผ่านไปเร็วมากๆแป๊บแป๊บปุ๊บอุ้ย ลืมตามาอีกทีตื่นมาตอนเช้าอายุ52แล้วอะ
เฮ้ย
เรายังคิดว่าเราแบบจะไม่มีวันนี้แล้วมันก็มีวันนี้อะ
ไม่แต่พี่เข็มเหมือนเดิมเลยนะ นี่52แล้วจริงเหรอค่ะ
กว่าจะถึงตรงนี้นะเชียร์ยื้อแบบทั้งยื้อทั้งทุกอย่างเลยถึงกับไปโรงเรียนนะเวชศาสตร์ความสวยความงาม
อ่ะเคยเห็นอยู่
ยื้อทุกอย่างเพราะว่าเลข5เนี่ยนะยังไงเราต้องรอดแต่พอถึงเลข5จริงๆความแก่มันมาแบบหนึ่งเลยนะคะตื่นมาสิ่งที่เราจะเจอตอนเลข5นะก็คือ
ค่ะ อ่ะฮะ
แห้ง ความแห้งเป็นต้นเหตุของริ้วรอยทุกอย่าง คุณผู้ชมทางบ้านนะคะ
ค่ะ
ลองเอากระจกมาส่องหน้าตัวเองดูไปพร้อมๆกันเลย
ลองเช็คนะคุณผู้ชมยังไงบ้างดูซิ
ใช่ ถูกหนึ่งนะ
นี่
แห้งกร้าน
ค่ะ
ความชุ่มชื่นไม่มีเลยค่ะ
ความชุ่มชื่น
ริ้วรอยเนี่ยนะ มันจะทั่วหน้านะคะ
นี่3 แล้ว
ที่เห็นชัดที่สุดก็คือหน้าผาก มันจะเป็นเส้นเส้นเส้นเป็นร่องร่องร่องเลยนะคะหางตาไม่ต้องยิ้ม
ค่ะ
ไม่ต้องหัวเราะ
อ๋อ
มาแค่พูดก็มาแล้ว
เฮ้ย
ร่องแก้มเนี่ยนะ
ค่ะ
ชัดมากแล้วเมื่อก่อนเชียร์พี่เข็มเป็นคนมีแก้มใช่ไหมคะพออายุเยอะๆเนี่ยก็เป็นร่องน้ำหมากรอยดำเนี่ยกระจายทั่วหน้าเลยอะเพราะว่าเราอะสะสมการอาบแดดมาตอนเด็กๆถ่ายทีวีถ่ายละครทุกอย่างอยู่บนแดดมันขึ้นมาหมดเลยค่ะ
ค่ะ โอ้โห
ตอนนั้นก็คิดเลยเอ๊ะเราจะหาอะไรมาช่วยดีนะ ย้อนไปตอนนั้นนะ หาสกินแคร์เลย หาด้วยความที่มันจะต้องใช้แล้วอะ
อืม
ก็จากที่เราได้ศึกษามาบ้างนะคะ เรียนมาบ้างเนี่ยก็เจอสารสกัดสำคัญตัวหนึ่งค่ะ ที่ช่วยให้ผิวอย่างเราๆเนี่ยดีขึ้นได้ค่ะ
อืม
จะถูกจะแพงราคาเท่าไหร่เราไม่เกี่ยงขอให้เจอตัวนี้ก่อนสารสกัดตัวนี้แล้วสุดท้ายนะคะ
ค่ะ อะฮะ
เจอค่ะอยู่ในนี้ค่ะ นี่คือคริสตานะคะ เป็นเซรั่มคุณภาพดีนะคะ ราคาไม่แพงเลยค่ะ มีสารสกัดที่พี่เข็มหาเลยอะคือ SH Oligopeptide 1 นะคะ หรือว่าโปรตีน EGF นั่นเองค่ะ ช่วยบำรุงผิววัยเรา เดี๋ยวจะให้ดูเนื้อเซรั่มก่อน เพราะว่าทำไมรู้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
เซรั่มเขาเนี่ยเข้มข้นมากๆ ไม่เหนียวเหนอะหนะเลยนะคะ ทาลงบนผิวแบบนี้นะคะ
นี่เมืองไทยเมืองร้อนนะพี่
สัมผัสแรก ใช่แล้ว
นี่
สำคัญมากๆ ทาผิวปั๊บมันจะรู้สึกว่าเย็นสบายบางเบาแล้วก็ซึมง่ายมากๆค่ะ
ค่ะ
วิธีใช้ก็ง่ายเชียร์ใช้เช้าก่อนนอน
ยังไงคะ อือฮึ
ทาหน้าทาคอลงมาถึงอก จบตัวเดียวอยู่ แล้วครั้งแรกที่พี่เข็มใช้เนี่ยนะคะ ใช้ก่อนนอน ตื่นมาเนี่ยรู้สึกเลยเราไปเดินไปหน้ากระจกเฮ้ยผิวเรามันดีขึ้น ผิวเรารู้สึกว่ามันเงาขึ้น
ค่ะ
มันชุ่มชื่นขึ้น พอเราจับผิวตัวเองอะจากผิวที่แห้งกร้านนะคะก็รู้สึกมันนุ่มขึ้น เหมือนผิวได้รับการบำรุง
อืม
พอตัดสินใจใช้ต่อเนื่องนะคะ ผิวชุ่มชื้นถึงระดับหนึ่งค่ะ ริ้วรอยต่างๆ
อา
ที่เราเคยกลัวทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าผากรอบดวงตาเนี่ยมันแลดูบางลงค่ะ ร่องแก้มร่องน้ำหมากที่พี่เข็มเคยกังวลมากๆเนี่ยนะคะ
ค่ะ
แล้วรอยดำๆทั่วหน้าเนี่ยมันกระจ่างใสขึ้น
อา
นี่แหละก็เลยจะบอกว่าผิวหน้าวัย 52 นะคุณผู้ชม ไม่ได้ฉีดไม่ได้ศัลยกรรมนะคะ ได้แบบนี้เนี่ย happy มากๆเลยค่ะ บอกเลยนะคะว่าวันนี้นะคะ เข็มมานั่งตรงนี้เนี่ยนะคะ เข็มได้ใช้เอง ศึกษาเอง ผลลัพธ์อย่างที่เห็นเลยค่ะ ก็เลยอยากให้คุณผู้ชมนะคะ ลองเปิดใจลองใช้ดูนะคะว่าคริสตาเนี่ยนะคะ คุ้มค่าจริงๆ
ค่ะ
ตกวันละ 20 บาท
อุ๊ย
เช้า 10 บาท เย็น 10 บาท
เฮ้ย
ได้ผิวดีขึ้นขนาดนี้เนี่ยคุณผู้ชมฟังไม่ผิด
ค่ะ
เชียร์ก็ฟังไม่ผิด 20 บาทต่อวันนะคะ เซตนี้คุ้มค่าที่สุดเลยตั้งแต่จัดโปรมาทั้งหมดเลยนะคะ
ค่ะพี่
เฉพาะรายการนี้รายการเดียวเท่านั้นค่ะ
ค่ะ
ให้หยิบโทรศัพท์มารอก่อนเลย เพราะว่าคุ้มจริงๆนะคะ
เอามาเลย
โทรมาตอนนี้เลยนะคะ 021116000 ค่ะ 021116000 นะคะ
อืม
ปกติแล้วนะคะ กระปุกนี้นะคะ 2,500 บาทค่ะ แต่วันนี้ค่ะซื้อ 1 กระปุกนะคะ แถมกันแดด 1 หลอดค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะจ่ายเพียง 1,990 บาทเท่านั้น
ค่ะ
ยังไม่พอนะคะ 100 สายแรกค่ะ ได้แบบเดียวกันไปเลยค่ะ อีก 1 เซตค่ะนี่
ฮะ
2 เซตนี้นะคะ เซรั่ม 2 กระปุก กันแดดอีก 2 ชิ้นค่ะ ทั้งหมด 4 ชิ้นนะคะ 7,400 บาท ไม่ต้องจ่ายค่ะ จ่ายเพียง 1,990 บาทเท่านั้นค่ะ รีบกดโทรศัพท์เลยนะคะ 021116000 021116000 ค่ะ ตกวันละ 20 บาทเท่านั้น คุ้มค่ามากๆค่ะ รูดบัตรได้นะคะ เก็บเงินปลายทางก็ได้ค่ะ คุ้มที่สุดแล้วค่ะ บำรุงผิวและก็ป้องกันแดดด้วย ไม่ต้องซื้อเพิ่มนะคะ ทั้งหมดนี้ 4 ชิ้นเต็มๆเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ยุคสมัยนี้นะคะ ใช้ของดีในราคาคุ้มค่าเนี่ยดีที่สุดแล้ว โทรเลยนะคะ 021116000 021116000 ค่ะ 100 สายแรกนะคะ ซื้อ 1 เซตนะคะ แถมฟรีอีก 1 เซตค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ 7,400 บาท ไม่ต้องจ่ายค่ะ จ่ายเพียง 1,990 บาทเท่านั้นค่ะ แต่บอกก่อนเลยนะเชียร์ว่าพี่เข็มเนี่ยนะ
ค่ะ
ไม่ได้ใช้คนเดียว พี่เข็มนะคะ ใช้แล้วเห็นผลนะคะ ก็เลยแนะนำคุณแม่ด้วย
ค่ะ
อยากให้เชียร์เห็นหน้าคุณแม่พี่เข็มมาก
คุณแม่ตอนนี้
อายุ 80 แล้ว
80 แล้วค่ะ
แล้วก็อีกคนนะคะที่ใช้ตามเข็มนะคะ คือพี่แหม่มพัชริดา หรือว่าพี่แหม่มสาวสาวสาวพี่แหม่มเนี่ยนะคะไม่ใช้สกินแคร์เลยนะคะ ตัดสินใจใช้คริสต้านะคะ พี่แหม่มอายุ 54 แล้วนะคะ พี่แหม่มยังผิวดีขึ้นมากๆเลยค่ะลงทุนแค่เช้า
ค่ะ
10 บาท เย็นอีก 10 บาทเท่านั้นนะคะ บอกเลยค่ะว่าคริสต้านะคะ เหมาะกับทุกคนทุกอาชีพที่อยากผิวดีขึ้นนะคะ
พี่เข็มคะคุณผู้ชมทางบ้านบอกตอนนี้ไม่ทันแล้วพี่เหลือ30 สายเองขอเพิ่มได้ไหมคะ
เพิ่มให้อีก 50 สายแล้วกัน
ขอบพระคุณค่ะพี่
50 สายเท่านั้นค่ะ โทรมาตอนนี้ค่ะ โอกาสสุดท้ายค่ะ
สุดท้ายนะ
พลาดแล้วพลาดเลยนะคะลดถึง
ค่ะ
70% นะคะ เชื่อเข็มนะคะอายุ 52 นะคะ ได้ผิวแบบนี้เนี่ยต้องคริสตาเท่านั้นค่ะ โทรนะคะ 021116000 021116000 ค่ะ 1 เซตนะคะ แถมอีก 1 เซตค่ะ เซรั่ม 2 กระปุกกันแดดอีก 2 ชิ้นนะคะ ทั้งหมด 4 ชิ้นนะคะ จ่ายเพียง 1,990 บาทเท่านั้นค่ะ ใช้ยาวๆไปเลยค่ะ 3 เดือนนะคะ ตกวันละ 20 บาทเท่านั้นค่ะ เงินไม่พร้อมไม่เป็นไรนะคะ มีเงินแล้วค่อยจ่ายค่ะแต่จองสิทธิ์ไว้ก่อนนะคะ
ค่ะ
โทรมาตอนนี้เลยนะคะ 021116000 021116000 หรือ LINE @คริสตาค่ะ
คือนอกจากนะคะพี่เข็มจะเอาสถานที่ดีๆแบบนี้นะคะ Bike and Bond ที่นี่นะคะยังมีเคล็ดลับดีๆมาฝากด้วยพี่เข็มวันนี้ต้อง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่สาวคนสวยคนนี้มากๆเลย
สนุกมาก
นี่แถมมีอันนี้อีกอันนี้ขอเลยนะน่ารักมากเลย
<laughs> เดี๋ยวเซ็นชื่อให้
เดี๋ยวเซ็นชื่อให้หน่อยนะคะพี่ฟินสุดๆเชียร์มีความสุขมากเลยนะคะโอ้ไม่น่าเชื่อเลยว่าเชียงใหม่จะมีมุมในการท่องเที่ยวแล้วก็มีสถานที่ดีๆเยอะแยะมากมายอย่างนี้นะคะแต่คุณผู้ชมเชียร์มีของฝากมาฝากอีกแล้วนะคะฉะนั้นมาร่วมสนุกกับเราตอนนี้ค่ะเพียงแค่ตอบคำถามของเชียร์ให้ได้ว่า ต้นที่นำมาใช้ในการทำเส้นใยทอผ้าคือต้นอะไรนะคะ ส่งคำตอบพร้อมกับรูปถ่ายของคุณขณะที่รับชมหน้าจออยู่ มาที่ Facebook ของ One Day Special ส่งมาเยอะๆ เชียร์ชอบมากเวลาเห็นทุกคนส่งคำตอบมาเล่นกับเรานะคะ และอย่าลืมรับชมย้อนหลังได้ทาง YouTube ช่อง MY CHANNEL - OFFICIAL search คำว่า One Day Special ได้เลยนะคะ และมาคอมเมนต์บอกเราด้วยว่าอยากให้เราไปที่ไหนใน Facebook ของเราค่ะ ส่วนสัปดาห์หน้านะคะ เชียร์จะพาไปที่ไหนอีก ติดตามชมกันให้ได้ ทุกวันเสาร์บ่ายโมงตรงทางไทยรัฐทีวีแห่งนี้ช่อง 32 กับ One Day Special ค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วหอมที่อยู่ในนี้กับหอมแก้มแม่อันไหนพิเศษกว่ากัน
หอมนี้พิเศษกว่าค่ะ
ไม่เชื่อ โอเคจบไปแม่ไม่เล่น
อันนี้พิเศษกว่า <laughs>
<laughs> สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ เอาไม่สวัสดีเหรออ๋อนี่คือเปลี่ยนมาเหรอ อ๋อนี่คือต่อมาเหรอ ก็อยากจะทักคุณผู้ชมตลอดเวลา